สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือ กิ่งตอนชำ ผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่นะครับ ของสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ เห็นไหมฮะวันนี้เรานำกิ่งตอนชำมาให้ดูแต่เช้าเลยพี่น้องดูราก เห็นไหมฮะ รากเขา สวยงามมากนะครับ อันนี้เป็น กิ่งตอนนะฮะที่ตอนออกรากแล้ว เรามาชำไว้นะพร้อมที่จะปลูกลงดินเลยนะฮะ ปลูก ทั้งกระถางเลยนะครับ เราให้ดูอีกสักกระถางหนึ่ง นะฮะ นี่ครับเห็นรากเขาเริ่มโผล่แล้ว นะฮะ แต่ละต้นนั้นอัตราการรอดแน่นอนครับสูงครับ นี่ต้นใหญ่ฮะ ต้นใหญ่มากนะครับรากก็ เริ่มออกแล้วครับเริ่มออกนิดๆแล้วอันนี้ หรือจะเป็นแบบที่ชำไว้ในถุงดำก็ได้นะครับถุงดำเราเปลี่ยนจากกระถางเมื่อกี้นี้มาเป็น ถุงดำ นะฮะ พี่น้องดูนะครับ อันนี้รากเขาก็อยากจะออกมาเห็นไหมฮะ รากออกมาแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้มันที่ก้นเนี่ยเขาค่อนข้างจะรูน้อยนะครับก็เลยออกพยายามออกมา นี่ก็เป็นกิ่งตอนผักหวานป่ากิ่งตอนชำนะครับพันยอดสีทองใบใหญ่ ต้นหนึ่งนะครับ ราก อยากจะออกมาอยากจะลงดินแล้วนะครับ ก็ให้ท่านเลือกนะฮะตามใจชอบจะเอาในกระถางหรือจะเอาในถุงดำก็ได้ที่ชำไว้ นะครับ แบบนี้เป็นต้นกล้านะครับต้นกล้าผักหวานป่า พันยอดสีทองใบใหญ่ของสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ ถ้าท่าน อยากได้ต้นกล้าเราก็มีบริการนะครับเห็นไหมราก เขาพร้อมจะลงดินแล้วนะครับ นะเราเอา พลาสติกรองไว้เพื่อไม่ให้รากเขา ลงดินนะฮะกันไว้ก่อน ไม่งั้นถ้าเกิดรากลงดินก่อนนะเวลาเราดึงถุงนะรากจะขาดครับเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือเหมาะที่จะนำไปปลูกได้แล้วนะครับ ลองดูอีกหน่อยนะฮะ เห็นไหมฮะแต่ละต้นที่เรายกมานั้น นะครับ เหมาะที่จะนำไปลงดินได้แล้วนะครับอันนี้คือเป็นต้นกล้าผักหวานป่านะครับพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ ของสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ หรือพี่น้องนะฮะ พี่น้องอยากจะได้เป็นแบบ กิ่งตอนนะฮะ แบบนี้นะฮะรากสวยๆแบบนี้เห็นไหม ครับ รากเขาออกรอบเลยนะครับเป็นกิ่งตอน นะฮะ ที่ไม่ต้องผ่านการชำสามารถนำไปปลูกได้เลยนะครับเราก็มีบริการ นี่ พี่น้องดูนะครับ เห็นไหม ราก นะครับ สวยงาม นะครับ สวยงามมากครับ สำหรับวันนี้ครับ สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่าน ที่ ติดต่อและก็นำผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทอง ของสวนเราไป ปลูกกันนะครับก็ได้ รับความ เมตตาจากพี่น้องด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ